สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาบำรุงดอกโป๊ยเซียนกันค่ะ ดอกโป๊ยเซียนนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ดอกของเขาก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่ประมาณเหรียญ10นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าดอกใหญ่มากๆค่ะ แต่เวลาเราปลูกไปเราจะอาจจะเกิดปัญหานะคะ อันนี้ก็มาชมความงามกันค่ะ อันนี้เป็นขาวมงคลนะคะ ที่แบบว่าดอกกำลังใหญ่ แล้วก็อันนี้ปักธงชัยค่ะ ดอกของเขาก็กำลังสวยงาม อันนี้ดอกที่ เราก็รดน้ำนะคะ ยามเย็น รดแค่วันละครั้งพอนะคะ ไม่ต้องรดมาก วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเมื่อดอกใหญ่กลายเป็นดอกเล็ก เมื่อต้นของเขาเริ่มแก่ ดอกของเขาก็จะเล็กลงนะคะ เล็กก็คือเล็กประมาณนี้เลย เมื่อดอกเกิดปัญหาการเล็ก เราก็จะมีวิธีการบำรุงรักษากันค่ะ นี่สิ่งที่แตงโมใช้นะคะก็คือปุ๋ยอัดเม็ดค่ะ ปุ๋ยอัดเม็ดนี่ก็เป็นขายเป็นกระสอบนะคะ ที่เราใช้แต่ถ้าถามว่าบ้านเรามีขี้ไก่เราหมักเองก็ได้ แต่ต้องใช้เวลา อันนี้เป็นการประหยัดเวลานะคะ ในการที่เราจะใส่ต้นไม้ของเราปุ๋ยอัดเม็ดดีอย่างไร ปุ๋ยอัดเม็ดขี้ไก่นี่ก็คือ เขาลดแก๊สลดกรดต่างๆนะคะ เราสามารถใส่ได้เลยค่ะ วิธีการใส่ของเรานะคะ ก็ก่อนใส่แล้วก็พรวนดินก่อนนะคะ รอบๆกระถางเป็นการที่ทำให้รากของเขาเดินดีนะคะ นี่เราก็พรวนดินไปในตัวค่ะ ให้ดินฟูๆแบบนี้นะคะ ก็คือเทคนิคการใส่ เมื่อเราเห็นต้นไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นดอกใหญ่และดอกของเขาเล็กจิ๊ดจิ๋วเล็กลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราก็รีบบำรุงเลยค่ะ1กระถางต่อ1ช้อนนะคะ1แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็ใช้นะคะ ใช้ไม้ก็ได้ค่ะ เขี่ยกบบริเวณด้านล่าง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี่นะคะ นอกจากมีราคาถูกแล้วนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่บำรุงต้นไม้เราได้ดีมากๆ ส่วนผสมที่เขาทำก็คือมีขี้ไก่นะคะ ประมาณ 70% รำข้าว แล้วก็กากน้ำตาลนะคะ หมักแล้วก็อัดไปอัดเป็นเม็ดนั่นเองค่ะ ก็มีประโยชน์ในการบำรุงดอกนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นและดอกดกมากๆค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยขี้ไก่เรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลยค่ะ นี่นะคะรดน้ำไปเลยรดให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมวางไว้กลางแดดด้วยนะคะโป๊ยเซียนบางคนบอกว่าเลี้ยงยังไงปลูกยังไงไม่มีดอกสักที บางทีการเจอแสงแดด เกือบ 100% นี่ก็จะทำให้โป๊ยเซียนของเรานะคะ ดอกดกมากๆค่ะ ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ